The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิวเอชข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ อี พี นี้นะ จะพูดถึงเรื่องนี้ฮะ ก่อน say yes กับใคร ตอบคำถาม ห้า ข้อนี้ให้ได้จะดีมากนะ จริงๆเรื่องนี้เนี่ย ผมได้มาจากการทำงานกับ ซี อี โอ ท่านหนึ่งนะฮะ ตอนสมัยที่ผมทำงานกับบริษัทประกันชีวิตนะ ซี อี โอ ท่านนั้นเนี่ยเป็น เป็นคนฮ่องกงนะครับ และแกก็พูดเรื่องนี้ในการประชุมพนักงาน นานแล้ว ผมก็เลยแบบ โอ้ มันโดนใจอะนะ มันโดนใจนะ เป็นเรื่องที่แบบ เออ จริงนะ ที่ผ่านมาเนี่ย เราบางครั้งบางทีเราไม่เคยถามตัวเองเลย เราได้แต่ say yes อะ แล้วผมก็เคยเล่าไปแล้วนะ ว่าการ say yes ของฝรั่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่การรับปากไป ไป ไปพลางๆ หรือรับปากไปแค่นั้น การ say yes ในที่นี้หมายถึง commitment คือพันธสัญญาว่าเราจะดำเนินการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนั้นที่ ซี อี โอ ของผมมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนี่ย เขาก็ใช้คำนี้เลยฮะ ก่อนที่จะ say yes กับใครเนี่ย คุณตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ก่อน ตอบตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อย say yes แล้วมันจะปึกมาก มันจะแน่นมาก มันจะชัวร์มากว่าคุณจะทำมันได้จริงๆนะ ห้าข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ สั้นๆ ง่ายๆนะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้ถามตัวเองก่อน สมมุติหัวหน้างานสั่งงานมานะ คุณสมมุติสถานการณ์นะ หัวหน้างานกำลังสั่งงานคุณอยู่ แล้วหัวหน้างานก็ถามคุณว่า โอเค คุณดิว คุณจะทำงานนี้ได้ใช่ไหม คุณจะรับผิดชอบงานนี้ใช่ไหม เนี่ยนะ เราก็มีแค่คำตอบ yes กับ no แต่โดยส่วนใหญ่ของคนไทยถ้าตอบ no ไปเดี๋ยวเจ้านายก็ไม่พอใจ หัวหน้าไม่พอใจ ก็ตอบ yes ตอบไปก่อนนะ ตอบแบบลับๆไปก่อนนะ ทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน แต่ฝรั่งเขาไม่คิดอย่างนั้นนะครับ ต่างชาติเขาไม่คิดแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์นี้แหละ หัวหน้ามาให้ อ้าว โอเค ช่วยทำงานนี้ให้หน่อย ต้องการเสร็จเท่านั้นเท่านี้นะ เขาบอกว่าข้อแรก <coughs> ให้คุณถามตัวเองก่อนว่า เข้าใจในสิ่งที่หัวหน้าพูดหรือเปล่า เข้าใจไหม เข้าใจคำอธิบายงานงานนั้นเพียงพอดีหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจถามเลยฮะ เอาให้เคลียร์นะ มันเห็นภาพตรงกันไหม เข้าใจแบบเดียวกันไหม เรื่องนี้ผมมีความผิดพลาดเยอะนะ บ่อยมากนะ ทำงานกับน้องด้วยกันเนี่ยในเว็บนี่แหละนะ บางครั้งบางทีเนี่ยเราสื่อสารกันเนี่ย เนื่องจากเราสื่อสารกันผ่าน ไลน์ พอผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชันเนี่ย มันเด้งกันคนละทีสองทีเนี่ย มันตามกันไม่ทัน พอตามกันไม่ทันเรา confirm กันแบบผิดไปบ้างก็มี เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือโทรคุย โทรคุยกันเลยฮะเอาทีละประเด็นนะจะได้เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่หัวหน้างานเราสั่งงานเรามาปุ๊บถามตัวเองก่อนเลยว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่า เข้าใจแบบเคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม นะครับ ข้อที่สองข้อแรกผ่านไปนะครับข้อที่สอง คุณเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่า เห็นด้วยกับเรื่องที่หัวหน้าให้คุณทำหรือเปล่า ไม่เห็นด้วยก็คือบอกไม่เห็นด้วยนะ นี่คือ ต้องบอกก่อนนี่คือนิสัยการทำงานกับต่างชาตินะเพราะว่าการทำงานกับคนไทยมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะผมมีตัวอย่างอย่างเงี้ยเห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยผมเคยมีเคสจำไม่ได้ว่าเคยเล่าให้คุณฟังไปหรือยังนะครับมีเจ้านายเดินมาเลยเจ้านายใหญ่เดินมาเลยบอกว่าอ้าวคุณธีรภาพ อยากจะ ออกหนังสือตักเตือนให้กับพนักงานคนนี้ เพราะว่า มาทำงานสาย นะ อยากให้ออกหนังสือตักเตือนเลย นะ ผมก็บอกว่า ผมยังรับปากไม่ได้ตอนนี้ขอผมกลับไปดูระเบียบ ข้อบังคับการทำงานก่อนว่า ความผิดสถานนี้ลงโทษได้ขนาดนี้เลยไหม หรือได้เพียงครั้งแรกได้เพียงแค่ตักเตือนด้วยวาจา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องบอกในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เรามีความเห็นนะครับเห็นด้วยก็คือเห็นด้วย ไม่เห็นด้วยก็คือไม่เห็นด้วยนะแต่ก็อาจจะต้องมีศิลปะในการบอกอีกทีหนึ่งซึ่ง คงไม่ได้พูดในวันนี้คงจะต้องไปหาเรื่องพูดในวันอื่นนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่สองนะถามตัวเองก่อนว่าเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือเปล่า นะครับ ข้อที่สาม ถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะเพิ่งถามได้สองครั้งครั้งที่สาม ถามตัวเองว่า เราจะเป็นคนลงมือทำมันใช่ไหม บ่อยครั้งนะรับปากมาส่งๆนะครับแล้วก็ ไปให้คนอื่นช่วยทำ ไม่ได้ทำเองนะรับปากมาส่งๆแล้วก็ทำไม่ได้ แล้วก็มาบ่นว่าทำไม่ได้สั่งงานมาได้ยังไงก็มีนะหลายครั้งที่เคยเจอแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามตัวเองให้จบก่อนนะว่า เราจะลงมือทำมันใช่ไหม เราจะเป็นคนที่รับผิดชอบใช่ไหม นะถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยเรารับผิดชอบใช่ไหมเราเป็นคนรับปากมาแล้วเนี่ยเราจะรับผิดชอบต่อจนจนเสร็จสมบูรณ์ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ คุณก็อย่าไปรับปาก ถ้าคุณคิดว่าเอามาแล้วคุณก็ไม่ได้ทำอยู่ดีนะ อย่าไปรับปากให้คนอื่นเขาทำเถอะนะคนอื่นเขาจะได้มีผลงานไป นะครับเราก็ไม่ต้องการผลงานตัวนี้ก็ได้เพราะเราก็มีงานอย่างอื่นที่ต้องทำนะไม่ได้หมายความว่าเราหยิ่งยโสโอหังนะครับทุกคนก็มีงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะ ข้อที่สี่ ถามตัวเองอีกครับว่าถ้าผ่านมาแล้วนะเข้าใจแล้วนะครับเข้าใจแล้วเห็นด้วยแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีครับเห็นด้วยจะทำ แล้วผมจะเป็นคนลงมือทำมันเอง ถามตัวเองครับ แล้วจะทำมันเมื่อไหร่ นะ นี่ยังไม่พอนะนี่ ยังไม่ทันตอบ yes นะสามข้อยังไม่พอนะครับข้อที่สี่จะทำมันเมื่อไหร่ บอกกับตัวเองฮะ คิดไว้เลยอ่าคิดคร่าวๆไว้ก่อนอ้าวจะทำเมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อนี่มีแผนงานอะไรไหมคร่าวๆมีแผนการอะไรคร่าวๆหรือเปล่าคิดให้เรียบร้อยฮะนะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อที่สี่สั้นๆนะแล้วจะทำมันเมื่อไหร่ตอบตัวเองให้ได้ตอบตัวเองให้ได้นะ ข้อสุดท้ายหนักนิดนึง นะ ข้อสุดท้ายถามว่ารู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำมันอย่างไร ก่อนจะรับปากนะคือโหทุกอย่างได้หมดแต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำมันยังไง ถามว่าคุณจะกล้ารับปากไหมถ้าผมบอกว่าการรับปากคือการให้คำมั่นสัญญา เขาถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาเป็นพันธสัญญาเป็น commitment อะนะเพราะนั้นต้องถามตัวเองนะครับว่ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำอย่างไร ถ้าไม่รู้ หาผู้รู้ฮะ ก็ต้องบอกหัวหน้าฮะว่าโอเค ลงมือทำอ่ะทำ นะรู้แล้วด้วยจะทำเมื่อไหร่เข้าใจแล้วเห็นด้วยแล้วแต่บางเรื่องเนี่ยไม่ได้รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะต้องทำยังไงหัวหน้าช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ได้ไหม นะหรือถ้าหัวหน้าไม่ว่างจริงๆขอใครมาเป็นพี่เลี้ยงได้ไหม ขอทีมงานได้ไหมคุยกับหัวหน้าให้เข้าใจฮะ นะอย่าทำเป็นแบบว่าฮีโร่อะรับงานมาคนเดียวแล้วสุดท้ายทำไม่ได้แล้วต้องไปบอกว่าโอ้ทำไม่ได้หรอกพี่ ไองานที่พี่ให้มามันยากเกินไปมันต้องทำงานเป็นทีม เขาก็จะถามย้อนกลับมาว่าอ้าวแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรก แล้วรับปากไปทำไมนะครับทำไมไม่บอกล่ะว่าต้องการทรัพยากรอะไรบ้างจริงๆข้ามขั้นไปถึงหัวหน้านิดนึงนะ หน้าที่ของหัวหน้าอย่างหนึ่งนะครับในความคิดผมนะ คือคุณจะต้องเป็นคนที่ ให้การสนับสนุนและให้ทรัพยากรนะ ผมเคยไปเรียนอยู่ตัวหนึ่ง นะมันก็คือศาสตร์ของ เอ็น แอล พี นะครับผมไปเรียน เอ็น แอล พี Practitioner นะครับแล้วในนั้นเนี่ยเขาจะมีบอกว่าเอ่อเอาจำชื่อไม่ได้แล้วอะไรสักข้อเนี่ยกฎประมาณกฎยี่สิบข้อของ เอ็น แอล พี เนี่ยนะ เขาบอกว่า เขาเชื่อว่ามนุษย์สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีที่สุดเท่ากับที่เขามีทรัพยากร นะครับเราให้ทรัพยากรเขาเท่าไหร่ เขาก็จะทำดีได้เท่ากับที่เขามีทรัพยากรเพียงพอเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของหัวหน้าอย่างหนึ่งต้อง รู้ให้ได้ว่าทรัพยากรที่เรากำลังให้ลูกน้องอยู่นั้นเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า ถ้าไม่เพียงพอจะทำอย่างไรได้บ้างนะ เพราะฉะนั้นข้ออ่ะวกกลับมาที่ตัวเองนะ ข้อสุดท้ายนะครับ รู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำมันอย่างไร คุณต้องคิดประเมินให้ถี่ถ้วน ว่าคุณรู้จริงๆ ว่าคุณจะต้องทำมันแบบไหนนะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องได้สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าหัวหน้ามาบอกคุณวันนี้ ให้คุณตกปากรับคำในวันนี้เนี่ยจำเป็นไหมที่คุณจะต้อง say yes ในวันนี้ อาจจะไม่จำเป็นนะ คุณอาจจะบอกว่าโอเค ผมมีห้าเรื่องที่ผมต้องถามคำถามตัวเองนะครับ ผมมีห้าเรื่องที่ต้อง make sure ว่าผมทำได้จริงๆ ผมขอเวลาคิดสักแป๊บหนึ่งก่อนได้ไหม แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาหาพี่มา confirm ว่าผมทำได้ไม่ได้ หรือผมต้องการทรัพยากรอะไรจากพี่บ้าง จะได้ clear cut ตั้งแต่ที่แรก ถ้าพี่โอเค ผมก็จะรับไปทำเลยนะ มันฟังดูดีกว่าแค่บอกว่าพี่เดี๋ยวขอคิดก่อนได้ไหม พี่โหงานผมพี่ไม่เห็นเหรองานผมก็หนักจะแย่อยู่แล้ว พี่ยังจะมาถามผมอีกเหรอนะผมว่าแบบนี้มันยังดีกว่านะ คือเรื่องงานมันก็คือต้องทำให้ได้ตามผลงานนะ แล้วคนที่ประเมินเราก็คือหัวหน้า ผมไม่ได้บอกให้เอาใจหัวหน้า แต่ผมบอกให้เข้าใจหัวหน้านะ แล้วหัวหน้าก็ต้องเข้าใจเรา แล้วมาช่วยกันทำงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างแท้จริงอ่ะ มันจะไปแบบยั่งยืนอ่ะ การไปทำแบบประจบประแจงเลียแข้งเลียขาหัวหน้ามันไม่ยั่งยืนอ่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนหัวหน้ามาคุณก็เจ๊งแล้วนะ เพราะฉะนั้นลองดูฮะ มีห้าข้อนี้อ่ะถ้าจะให้ทวนให้นะ ผมทวนให้นะครับ เวลาที่ก่อนที่เราจะ say yes นะ ข้อที่หนึ่งถามตัวเองก่อนว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดหรือเปล่านะ ข้อที่สองแล้วเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหม ข้อที่สามเราจะเป็นคนลงมือทำมันใช่ไหม ข้อที่สี่แล้วจะทำมันเมื่อไหร่ ข้อที่ห้ารู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำมันอย่างไร ตอบอันนี้ให้ได้ แล้วคุณค่อย say yes คุณจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีคุณค่าต่อองค์กรนะ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับเพราะว่าคุณคือคนสำคัญ ผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อย สวัสดีครับ